อ๋อสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ
พอดีผม search Google เจอ
อ่า
บาโมดเพาอะครับ
บดครับเป็นเครื่องกายภาพบำบัด
อ๋อเนี่ยผมเอ้ยเดี๋ยวผมดูซิ
ครับ มันสามารถบำบัดอาการต่างๆได้หลายอย่าง
เป็นอะไรบ้าง
เนี่ย
ที่แน่ๆนะผมปวดไหล่
ปวดไหล่ปวดหลัง
แล้วก็รู้สึกว่าเริ่มหย่อนสมรรถภาพทางเพศ
อ่า อ่า
แล้วก็
จะมีจุดบอกเนี่ยวิธีการใช้
เป็นไอ้นี่ด้วยครับผมแบบว่าชอบนอนไม่หลับอะครับ
นอนไม่หลับ
ประมาณ3ที่
อ๋อเดี๋ยวลองนั่งเดี๋ยวสาธิต
คุณลุง ช่วยจัดการให้หน่อยครับผม
ปวดไหล่แล้วก็เปิดเครื่อง เนี่ย
เพราะ
วางตามจุดแล้วก็เปิดเครื่อง
โอ้ยรู้สึกดีขึ้นเลยครับอุ๊ย
เนี่ยมันก็จะกระตุ้น
เออ
เนี่ยกระตุ้น
ครับ เดี๋ยวนี้ผมจับไว้ไหมหรือพันไว้ไหม
ไม่ถ้าเราทำจริงๆถ้าเราทำจริงๆเราก็พันไปเลยถือเครื่อง
เขาจะได้พันหลายๆจุดพร้อมกันไปเลยครับ ครับพันเลยพันเลยพันเลย
นะ
ผมเห็นในอินเทอร์เน็ตด้วยว่า
อ่า
คุณอาชาวลิตเคยมา
ใช้เยอะหลายเครื่อง
เห็นเขาพันหลายเครื่องเลยผมก็เลยกะว่ามาที่นี่จะได้จบที่เดียวเลยครับกับเครื่องนี้
เนี่ยเราก็ติดเลยปวดไหล่ปวดคอปวดตรงไหนก็ได้หมดเนี่ยเราก็รัดไปเลย
ครับ
ไปเลย
ครับ
เนี่ยปวดไหล่ปวดคอ เนี่ยตกหมอนคอเคล็ดถ้าตกหมอนคอเคล็ดดึงความถี่ตัวนี้
ครับผม
หมุนตัวนี้เพื่อคอจะบิดกลับปึ๊ด
เออมี <laughs> ลุงแกล้งผมแล้ว
อันนี้ตกหมอนคอเคล็ด
<laughs> ตะกี้
เนี่ยตกหมอนคอเคล็ดแล้วตกหมอนคอเคล็ดเนี่ยแล้วดึงความถี่ได้สัก3
คอถูกดึง ครับ
ทีก็หายแล้วตกหมอนเนี่ยดึงตื้อ
เหรอ เออเออ
เนี่ยมันจะดึงเส้นคลายเส้นเนี่ยดึงสัก3
ครับ
ทีก็หายแล้วตกหมอนคอเคล็ด
ครับครับสองแล้วนะเหลืออีกทีหนึ่งนะ
ตื้อ
เออ
เห็นไหม
ครับขอบคุณครับลุง อ่าเป็นหย่อน
เนี่ยปวดขาปวดหย่อนสมรรถภาพทางเพศเอาไว้ใต้สะดือ
ใช่ ไว้ใต้สะดือนะครับ ก็
หรือลดไขมันลดความอ้วนไปในตัว
จุดเดียวกันเลยเหรอครับโอ้เยี่ยมเลยครับ
เนี่ยหย่อนสมรรถภาพทางเพศแล้วก็เอาไว้ใต้เนี่ยเอาไว้ใต้สะดือ
ครับเฮ้ย
เนี่ยไว้ใต้สะดือ
ครับ
แล้วอีกอันก็บริเวณตรงไหนก็ได้
เอาลุงเลือกเลยครับที่ถูกต้อง
โอ้นี่ก็ลดไขมันไปในตัว
จ้ะโอ้อุ๊ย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 
นี่ ลดไขมันลดความอ้วนไปในตัว
ครับ เยี่ยมเลยครับ
เนี่ยกระตุ้นอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันวันละชั่วโมง
โอ้ย
ทุกอย่างจะดีเอง
แบบตอนเรานั่งดูซีรีส์เนอะโอ้ดีสบายเลยแล้วอีกจุดหนึ่งนอนไม่ค่อยหลับอะครับ
ใช่ นอนไม่หลับนอนไม่หลับแล้วก็แตะไปเลย ก่อนใช้ก็ชุบน้ำชุ่มๆเนี่ยนอนไม่หลับนอนไม่หลับหรือว่า
ครับจุ๊บ
เนี่ย
ครับ ถ้าเราไม่ถือเรามีตัวเหน็บด้วยนะ
มีตัวเหน็บมีตัวเหน็บ
เผื่อแบบว่าจะเดินไปซื้อของอะไรอย่างงี้
เนี่ยนอนไม่หลับแล้วก็วางตรงต้นคอนี่
ครับโอ้สองคอเลยทีนี้
หรือเราเรื่องมากภรรยาก็จะชอบซื้อ
ครับ
ให้แฟนเขา
อืม
เพราะว่านวดกันเองเนี่ยแตะนวดได้
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเหมือนเล่นมายากลเลยนะ
เนี่ยเอามือเปล่าเนี่ยแตะนวดปุ๊บเนี่ยเต้นตัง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 เลยเนี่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 ย
ครับ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ ลุงตบผมเหรอ
ใช้มือเปล่านี่แหละ
ครับ
เนี่ยนี่เรานวดสองคนเขานวดเราเราก็นวดเขา
อ๋อครับ
เนี่ยปวดหัวใครเครียดปวดหัวใครเครียดแล้วก็แตะที่กระบอก
ครับโอ้ย
พวกไมเกรน
อืม
พวกไมเกรนเนี่ยไมเกรน
อุ้ยอุ้ย
เนี่ยไมเกรน เนี่ยบางทีนอนไม่หลับประสาทตึงเครียด
ครับ
กระตุ้น เนี่ยตุ
โอ้ย
้นพวกไมเกรน
อืม
เนี่ยเราก็กำไว้ในตัวอยู่ในตัวคนนวดเส้นหนึ่งแล้วก็
โอ้ย อืม ขา
ขาเส้นหนึ่ง
ขายังกระตุกเลยครับ
เนี่ยแล้วก็นวดได้ทั่วตัว
โอ้
นวดได้ทั่วตัว เนี่ย
อย่าลืม อย่าลืมที่จะ หาซื้อเพื่อที่จะมีพกไว้
อ๋อเนี่ย
ดูแลสุขภาพของเราในอนาคตนะครับ
อ๋อเนี่ย
ป้องกันอาการปวดเมื่อยต่างๆ แล้วก็สรรพคุณอีกมากมายเลย เดี๋ยวจะมีเป็นเล่มที่เขาเรียกว่าเป็น
คู่มือการใช้มีอะไรพร้อม
คู่มือการใช้งาน จะเห็นว่ามีจุดไหนบ้างที่เราจะต้องแปะเพื่อแก้ อาการลดอาการ ต่างๆนะครับขอบคุณมากครับโอเคคุณครับคุณอาเดี๋ยวผมเหมา3เครื่องเลยครับ
เนี่ย